ได้ยินเรื่องมิโกะคนปัจจุบันคนใหม่แล้วใช่ไหม โอ้แต่เธอดูเด็กมากเลยนะ เขาจะรับหน้าที่นี้ไหวเหรอ จำไว้นะโคคุมิ ในฐานะผู้นำมิโกะคนปัจจุบัน นั่นหมายความว่าทุกคนมอบหน้าที่ในการดูแลเกาะวาตาซุมิให้กับเจ้าแล้ว ข้ารู้ว่าภาระหน้าที่นี้ไม่เหมาะสมกับตัวเจ้าเลย แต่จากวันนี้ไปเจ้าต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความหวังของทุกคน ใช่แล้ว ข้าน่ะไม่ถนัดเรื่องการบริหารบ้านเมืองเลย สิ่งที่ข้าถนัดจริงๆน่ะ คือการใช้ศิลปะทางทหารที่มีคำว่าชัยชนะเป็นเป้าหมายต่างหาก เป้าหมายคือการบุกโจมตีศัตรูอย่างรุนแรง โดยให้ฝ่ายเราเสียหายน้อยที่สุด ในศึกครั้งนี้นั้น หน่วยปลากระพงและหน่วยปลาช่อนจะรับหน้าที่เป็นตัวล่อ หากแผนสำเร็จเราจะใช้กลวิธีตีล้อม ซึ่งหน่วยปลาดุกย่างจะขนาบเข้าข้างของศัตรู แล้วก็เผาเสบียงของพวกมัน คุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำของเกาะวาตาซุมิ ไม่หรอก ข้าน่ะยังห่างไกลอีกมาก ในสนามรบที่วุ่นวาย ถึงกระนั้นก็ยังมีร่องรอยให้ติดตาม แต่นอกสนามรบนั้นใจคนย่อมเปลี่ยนแปลง ข้าจะสามารถคาดเดาได้อย่างไรกันเล่า ถ้ายังไงก็ลองแวะมาที่ซังโกโนมิยะดูบ้างนะ ข้าน่ะอยากคุยกับเจ้านะ Genshin Impact